ສະບາຍດີທຸກຄົນ ເຮົາເຊື່ອວ່າຫຼາຍคนอาจจะเจอปัญหานี้เนาะ อ่า huawei รุ่นปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไป เวลาเราอยากเล่นเกม Free Fire เนาะ ในโทรศัพท์มือถือ huawei เนาะ มันจะบ่มีให้โหลดเนาะ ยกตัวอย่างเดี๋ยวข้อยจะไปในแอป Gallery เนาะ อ่า พิมพ์คำว่า Free Fire มันจะบ่เห็นเนาะ ส่วนหลายมันจะมีแต่ อ่า เกม mobile เนาะ หรือว่าเกม พี ยู บี จี อีหยังต่างๆนี่มันจะมีเนาะ ถ้าเป็นเกม Free Fire มันจะบ่เห็นเนาะ เกม Free Fire นะ อ่า ทีนี้เราอยากเล่นเกม Free Fire ใน อ่า huawei เนาะ ให้เราไปที่แอปเบราว์เซอร์เนาะ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า google dot com เนาะ อ่า หลังจากเราพิมพ์ google dot com ให้เราโหลดแอปอันนี้เนาะ เขาเขาเขียนว่า เอ พี เค พือเนาะ หรือว่าพัวเนาะ บางคนอ่านว่าจังนี้เนาะ อ่า หลังจากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดเนาะแอปตัวนี้ขึ้นมา อ่า ถ้าบ่เข้าใจก็พิมพ์ตามข้าพเจ้าพิมพ์ได้เลยเนาะ อ่า เอ พี เค แล้วก็ พี ยู อาร์ อี เนาะ หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วเนาะ ให้เราไปกดติดตั้ง อ่า ตัวนี้ อ่า และและทีนี้ให้เรากดเปิดเนาะ หลังจากกดเปิดมันจะให้เราอนุญาตอีหยังต่างๆนี่เนาะ ให้เรากดอนุญาตแล้วก็มาพิมพ์คำว่า Free Fire เนาะ อ่า ส่วน Free Fire มันจะมีสองสามอัน มีมีสองอันเนาะ ก็คือเกม Free Fire ธรรมดาและก็เกม Free Fire Max เนาะ เดี๋ยวเราจะโหลดเป็นเกม Free Fire ตัวธรรมดาเนาะ ตัว อ่า ให้เราไปที่ดาวน์โหลดเนาะ มันจะทำการดาวน์โหลดให้เราเนาะ รอท่าแป๊บนึงเนาะ ตัวนี้มันจะดาวน์โหลดอาจจะใช้เวลาหน่อยนึงเนาะ แต่ว่าเราได้ทำการ speed มันเพื่อบ่ให้มัน อ่า เสียเวลาในการดาวน์โหลดนั่นเองฮะ หลังจากเราดาวน์โหลดได้แล้วเนาะ เราก็ทำการติดตั้งเนาะ มันจะทำการแตกไฟล์อีหยังต่างๆประมาณนี้แหละเนาะ ให้เรากดติดตั้งแล้วก็กดเปิดเนาะ อ่า หลังจากกดเปิด มันก็จะ อ่า ให้เราอนุญาตตามปกตินี้เนาะ อ่า เพียงเท่านี้เนาะ เราก็สามารถเล่นเกม Free Fire ในมือถือ อ่า huawei รุ่นปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปได้แล้วเนาะ